นี่แมงจีซอนนะครับ ดู ดู ยอดเลยเนาะ สวัสดี สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกคนคั่วแมงเนาะ ทอดแมงครับ ทอดแมงจีซอน แมงกะซอนนะครับ จิหล่อกะซอนครับ ฝั่งไทยเขาเรียกว่าจีซอน ฝั่งลาวเขาเอิ้นว่าแมงซอนนะครับ นี่ นี่นะครับ จีซอนนะครับ คือเครื่องปรุงผมปรุงแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะตักใส่เลยนะ นี่แมงจีซอนนะครับ แต่ก็มีแมงอื่นด้วยครับ ดู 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 นี่แหละ ผมไต่ดอกไฟเมื่อคืนนี้ครับ เกิดเลย ไม่คิดว่าจะได้ เดี๋ยวมื้อหน้าผมถ่ายตอนผมไปเก็บนะครับ ก็ได้อยู่นะเนี่ย เห็นไหม โอ้ย สูตรนี้ผมทำแบบบ้านๆ นะครับ ผมไม่ใส่อะไรมาก มีแต่เกลือแป้งนัวครับ ไม่ใส่ใบขี้หูดอย่างนี้นะ ผมไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีครับ ผมใส่แบบบ้านๆ โอ้ ยังดิ้นอยู่ครับ โอ้ เห็นใช่ไหมครับ นี่ แล้วเอาผ้านะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปสองมื้อสามมื้อแล้วครับ เพราะว่าไม่มียอดวิวครับผม นี่แซ่บๆ นะครับ นี่ แมงจะมี ตั๊กแตนจะมีนะครับ มีอะไรด้วย มันมีเยอะมากเลยแมงผสมกัน แบบผมไม่เอาออกนะครับ ผมแบบใส่เลยครับ ใส่ผสม ทอดผสมเลยครับ ฝั่งไทยเนี่ยเขาเรียกอะไรเนาะ แมงจีซอนนะครับ หรือแมงจีหล่อกะซอนครับ ฝั่งไทยเนี่ย ฝั่งลาวเขาเรียกว่าแมงซอนครับ โอ้ ตาแซ่บใช่ไหม อร่อยเลยทุกคน อร่อยเลยเนี่ย ดู ใครมีสูตรดีๆ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมทอดไม่ค่อยเป็นนะ ไม่มีเครื่องอะไรยังไงประมาณนี้ ของปรุงนี่ไม่มีซะด้วย ก็เฮ็ดแบบธรรมดานะครับ เป็นยังไงก็เฮ็ดอย่างนั้น คือพื้นนี่เหมือนมากเลย คือน้ำไม่ทันอาบนะครับ หน้าก็ไม่ได้ทำสวยล้างนะครับ ทุกคนอย่าซีเรียสนะครับผม อ๋อ กินใหม่เว้ย <coughs> โอ้ย เอาไปก่อนครับ อ๋อ เดี๋ยวผมกินก่อนนะครับ ผมชิมก่อน อร่อยอยู่ เดี๋ยวผมชิมนะครับ ผมยังไม่ทันได้กิน ผมท่าน้องผมครับ เพราะว่าน้องผมขึ้นไปโรงเรียนครับ ทำให้น้องผมกิน ผมก็กินเหมือนกันครับ ดู ดู ยอดเลยนะครับ เยี่ยม เยี่ยม อร่อย อร่อย สุดยอด แซ่บแฮงเลยครับ สองตัวนะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ในช่องผมด้วยนะครับผม